Hello I'm Steve ครับผมทุกคน Nemo Shop ร้านบริการขายไก่ตัน Blox Fruits ราคาถูกถูกครับทุกคนไม่ว่าจะเป็นไก่ตันสันหดมัน ไก่ตัน6หมัด ไก่ตันดาบคู่โอเด้งไก่ตันผลโมจิตื่น และตอนนี้เนี่ยมีไก่ตันเผ่า V4 ด้วยทุกคนราคาแบบว่าย่อมเยามากเลยครับราคาแบบนี้เนี่ยคุ้มกว่าการไปเสียเวลาทำเองแน่นอนครับทุกคน และตอนนี้เนี่ยมีกล่องสุ่มไก่ตันนะครับเริ่มต้นที่ 5 บาท แล้วก็ไก่ตันสุ่มเผ่า V4 ราคา 89 บาทเท่านั้นนะครับทุกคน และยังมีบริการรับทำเผ่า V4 กันด้วยนะครับผมเรียบร้อยจบในที่เดียวที่ Nemo Shop ครับผม Hello I'm Steve ครับผมทุกคนก็ขอสวัสดีทุกคนทุกคนด้วยเลยนะครับยินดีต้อนรับช่อง egqzx2 อยู่ผม EQ นะครับทุกคนซึ่งวันนี้ผมก็จะเอาในส่วนของเจ้า noob สตีฟตัวนี้นะครับมาทำการป่วนคนใน Roblox กันนั่นเองนะครับทุกคนซึ่งตอนนี้ Blox Fruits ก็มีตัวแบบว่าเยอะมากมายเลยนะครับซึ่งผมก็จะทำการไปเลื้อนมันกันนะครับทุกคนโอเคพูดถึงก็เลื้อนเลยแล้วกันนะครับซึ่งตอนนี้ก็เหมือนจะมีแล้วก็เลื้อนไปก่อนเลยครับผมจังหวะนี้เลื้อนไปเลยได้มาหนึ่งตัวครับผมจังหวะนี้ มาเลื้อนไปเลื้อนไปจังหวะนี้ไม่ไหวแล้วจู้ผมคือแบบว่าไม่ได้ PVP นานมากเลยนะครับทุกคน โอเค ยิงไปก่อนมาผมแบบไม่ได้เลื้อนนานมากแล้วนะขอแบบว่าโอกาสมาเลื้อนหน่อยละกันนะครับทุกคนเจิบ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 ขอเลื้อนหน่อยละกันนะจ๊ะแบบว่าไม่ได้ PVP ค่าหัวนานมากนะทุกคนก็อาจจะคิดถึงกันเล็กเล็กน้อยนะครับทุกคนว่าแบบว่าแบบไม่ได้ PVP นานนะครับทุกคนโอเค เรียกว่าอะไรอะเปิด test clan ให้นั่นเองนะครับโอเคตอนนี้มันอยู่นู่นละ หนีไปไหนละน้อง โอ้หนีหนีใหญ่หนีใหญ่ครับน้องแกหนีใหญ่เฮ้ย บูทตุ๊บไม่โดนไม่โดน จืบ หนีหนีเฮ้ยหนีไปไหนแล้วโถ่เอ้ยนายหนีไปไหนเนี่ย โดนโดนโดนโอ้แบบนี้ไม่รอดแบบนี้บอกเลยไม่รอดไม่รอดแน่ไม่รอดแน่ เดี๋ยว นี่ไงเรียบร้อย2ตัวครับแบบเลื่อนๆเลยนะครับในส่วนของตัวนี้นะครับผมมีใครจะเลื่อนอีกไหมเหมือนจะมีตัวขโมยอีกตัวหนึ่งนะครับเดี๋ยวขอทำการเปิดเผ่า V4 สักแป๊บหนึ่งเปิดเผ่า V4 อ้าวมันเกตหลอดจะลดแล้วโอเคเขาซุนไปแล้วกันนะครับโอเคเดี๋ยวเราทำการย้ายเซิร์นไปดีกว่านะครับผมโอเคเดี๋ยวดูดิว่าจะขึ้น 5M ได้หรือเปล่านะครับทุกคนมา let's go กันต่อเลย โอเคครับทุกคนเหมือนเซิร์ฟนี้ผมจะเจอคนที่แบบมันแกล้งเด็กเลเวลแบบว่าไม่สูงมากนะทุกคนเพราะว่าผมต้องไปช่วยเขาแล้วดูดิมันรังแกอ่ะ มันรังแกไว้ทุกคน มันรังแกเด็กอ่ะ แต่ว่าตอนนี้ผมกูต้องบินขึ้นก่อนเดี๋ยวโดนเนี่ยเหมือนตอนนี้มันจะรังแกเอ้าเฮ้ยหรือมันโดนเด็กรังแกวะน่ะเดี๋ยวนายแต่นายเวลเยอะกว่าเยอะเลยนะ เดี๋ยวผมต้องช่วยเด็กก่อนทุกคน ต้องช่วยเด็กก่อนโอเคช่วยแล้วนายเราช่วยแล้วนะ แต่จริงๆเราก็แค่มาเลื้อนเอาค่าหัวเอ้ยขึ้น 5M แล้วทุกคนตอนนี้เราขึ้น 5M แล้ว เราขึ้น 5M แล้วทุกคนเราขึ้น 5M ตอนนี้ผมขึ้น 5M แล้วนะครับเอ้าเชี่ย โอเคท่าน11ก็ได้อยู่นะเดี๋ยวนะ โอเคถ้ามันจะเลื้อนกันแบบนี้ก็ได้อยู่ทุกคน ถ้ามันจะเลื้อนกันแบบนี้ก็ได้อยู่ เนี่ยมันก็จะไม่ได้แบบค่าหัวอะไรแบบนี้นะแต่ถ้าตอนนี้ก็มาดิ โอเคยิงอัดไปก่อน โดนไป 3,000 นะทุกคน ยิงไป มาเด้เยสขี่แม็กมาแล้วว่า โอ้ย โดนมาทุกคน เห็นไม่เป็นไรไม่เป็นไรมันก็ต้องมีโดนอะไรกันบ้างแหละเนาะจะไม่ให้โดนได้อย่างไรโอ้แต่เขาก็โดนเรานะครับ มาดิแต่ก็โดนเหมือนกันเอาไหมล่ะ โอเค เกือบตายทุกคน เรียบร้อยมาเด้ คิดจะเลือกกับพี่เหรอน้องพี่นี่สตีฟหลุดมาจากไมค์ครับบอกเลยว่า obsidian ก็เอาไม่ลง bedrock ก็ยังเอาพี่ไม่ลงน้องพี่บอกเลยเพราะว่าพี่เปิด Creative Mode มาจะมาอีกไหมล่ะน้อง ตอนนี้ก็ขึ้น 5M แล้วนะทุกคนแล้วเหมือนจะมีคนลองของเหรออะไร อ๋อจะลองของหรือเปล่า อ๋อเวลน้อยนะไม่ลองของนะจ๊ะ เรามาเลื้อนเราก็ต้องเลื้อนให้สุดจริงไหมล่ะทุกคนเลื้อนให้สุดครับผมมาดิ เฮ้ยเหมือนเขาจะมอบให้เราเลยเหรอ โอ้ยเขามอบให้เราเลยดีมากดีมากน้องคลิปนี้ยังไม่ได้เปิดเผ่า V4 กันเลยนะครับทุกคนโอเคครับก็ใครที่ชอบคลิปแบบนี้นะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามแล้วก็กดกระดิ่งให้ผมกันด้วยนะครับทุกคนสำหรับในส่วนของบักนูสตรีมวันนี้เนี่ยก็ใครที่ชอบก็นั่นแหละกดไลค์กดติดตามกดกระดิ่งด้วยนะจ๊ะวันนี้ก็ขอลาไปก่อนแล้วกันนะครับผมทุกคนมาเดี๋ยวเราจะมากลับมาเรือนมาล่าค่าหัวกันนะครับทุกคนโอเควันนี้ลาไปก่อนครับ see you again next time.